วันนี้ผม เมื่อเช้าผมนั่งรถจาก el chalten นะมา el calafate แล้วก็มาพักเอลคาราฟาเต้1คืนนะเมื่อเช้าก็ไม่ถ่ายรีบมากเลยฝนก็ตกมาถึงนี่โชคดีแดดมันออกหน่อย นี่นะ ผมมานอนโฮสเทลนี่รถก็ใช้เวลา2 ชั่วโมงกว่า เดี๋ยวเราจะไป ดูธารน้ำแข็งกันไปล่องเรือดูธารน้ำแข็งว่าคืนนี้เราจะนอนที่เอลคาราฟาเต้1คืนแล้วค่อยพรุ่งนี้ค่อยไปซานดิเอโกประเทศชิลีนะโอเคเดี๋ยวรอเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนรอเพื่อนๆเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เดี๋ยว จะไปดูธารน้ำแข็งกันเขาว่าเป็นธารน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ3ของโลกนะชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ตอนนี้ กำลังนั่งรถ จากโฮสเทลเพื่อมาดูธารน้ำแข็ง ใกล้ถึงแล้ว นี่ส่องให้ดู อ๋อต้นไม้บัง นี่ธารน้ำแข็ง เขาว่าใหญ่อันดับเป็นอันดับ2ของโลกนะ ชื่อ Glaciar Perito Moreno ต้นไม้บังเดี๋ยวถึงแล้วถ่ายให้ดูอีกที นี่แหละวิวนะ ธารน้ำแข็ง รถพาเรามาส่งตรงนี้มันน่าจะเป็น จุดชมวิวของ Glaciar นะ ตั๋วค่าเข้า 45,000 นะ 45,000 แต่เราใช้ ตั๋วส่วนลดจากที่ไปเดินปาตาโกเนียเมื่อวานลดได้ครึ่งราคา แล้วผมก็ซื้อทริปล่องเรือไปด้วยล่องเรือบ่ายสองครึ่ง บ่ายสองครึ่งถ้าใครไม่ซื้อทริปล่องเรือก็มาเดินชมอย่างเดียวก็ได้ ชม Glaciar นะ เดี๋ยวผมไปเอาตั๋วเรือก่อน ตั๋วเรือมันบ่ายสองครึ่งตอนนี้มันประมาณเที่ยงกว่า เที่ยงเอ้ยบ่ายโมงละบ่ายโมง 13 นาทีเดี๋ยวเราจะเดินเล่นเล่นตรงนี้ก่อนแล้วก็ไปลงเรือบ่ายสองครึ่ง นะฮะเดี๋ยวตามเข้าไปเอาตั๋วเรือก่อน รับตั๋วเรือตรงนี้ ถ้าใครจะล่องเรือนะถ้าใครไม่ล่องเรือก็เดินได้เลย ตอนนี้อากาศหนาวมากเลย ควันออกปากละ แล้วดูรอบๆวิว บนภูเขามีหิมะนะเดี๋ยวพาไปเดินดู Glaciar เดี๋ยวรอรับตั๋วเรือก่อน ตั๋วเรือมัน60,000 เปโซ ล่องเรืออย่างเดียวนะแต่ถ้าเดินบนหิมะนี่น่าจะเป็นหมื่น นะ เดี๋ยวเขาออกตั๋วเรือก่อน แวะเข้าห้องน้ำแป๊บนึงตอนนี้หิมะตก เนี่ยดูดิหิมะตก มันไม่เชิงหิมะมันเป็นฝนแหละแต่มันอุณหภูมิมันหนาวไงมันก็เลยกันเป็นเกล็ดหิมะ เนี่ยเต็มเลย เนี่ยโปรยปลายเต็มแล้ว ก็ไม่รู้จะเดินได้หรือเปล่านะเพราะมันตกค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวรอดูอีกทีว่าเพื่อนเอาไง พอดีเป็นใกล้เวลาขึ้นเรือแล้วเดี๋ยวจะเดินดูตรงริมตลิ่งนี่สักแป๊บนึงแล้วตอนนี้อากาศไม่ค่อยดีเลย มันเป็นฝนเชิงหิมะ <laughs> แต่มันน่าจะเป็นฝนซะมากกว่า เดี๋ยวมาส่องดูตรงนี้สักแป๊บเดียวตรงนี้ฟ้าปิดหมดเลยเนี่ยมองอะไรไม่เห็นเลย ปิดเงียบเพราะฝนตก พอสมควรเลย
มีหลัก
ตรงนี้ไม่รู้จะเห็น Glaciar เปล่านะน่าจะเห็นแค่ทะเลสาบหรือเปล่าไม่แน่ใจ Glaciar มันต้องนั่งรถไปดูตรง บล็อกคนี่ใช่ไหม
ใช่ บาโคนี่
มันต้องไปอีกจุดหนึ่งอะแต่ตรงนี้มันเป็นจุดขึ้นเรือไงก็เลยมันน่าจะส่องได้เห็นทะเลสาบอะไรเงี้ย อาจจะไม่ได้เห็นว่าเอาไม่เป็นไร
อ๋อเหรอเดี๋ยวไม่สบาย
<laughs> ก็ส่องแบบ เดี๋ยวมาส่องแป๊บฝนตก <laughs> ว่าตรงนี้ต้องมีเป็นบ้านพักแน่เลย
เนาะเป็นเคบิน
เนี่ยตรงเนี้ย เหมือนเป็นบ้านพัก
เล็ก
จุดเนี้ยชื่อเนี้ย โหแต่ตอนนี้หนาวมากเลยฝนมันตก หนาวจริง โหแต่ทะเลสาบเขาสีฟ้าสวยมากเลย ฟ้า แบบฟ้าเลยอะ ฟ้าใสอะ โหแต่แบบเสียดายนะเนี่ยเขาตรงนี้เป็นเขาหมดเลยนะแต่มันปิดหมดเลย หมอกหนามาก เนี่ยดูเขาล้อมรอบ ตรงนู้นเขาหิมะนะแต่ก็มองไม่ค่อยเห็นแล้วเพราะว่ามันปิด เดี๋ยวพาเดินลงทะเล ไปดูน้ำเอ้ยไม่ใช่ทะเลดิน่าจะเป็นเลคอะ เป็นเลค เห็นธารน้ำแข็งอยู่นะ เห็นอยู่เนี่ยธารน้ำแข็งอยู่หนด เนี่ย นั่นแหละ แต่ถ้าเราจะไปเดิน ทางเดินมันต้องไปทางนู้นเพราะมันจะเห็นธารน้ำแข็งชัดแต่เรามาทางนี้มันเป็นจุดลงเรือ ดูธารน้ำแข็ง แต่ตอนนี้คือบอกตรงหนาวมากเลย หนาวจริง อ่ะเช็ดกล้องหน่อย หนาวมาก <laughs> อ่ะ ธารน้ำแข็งอยู่โน่น อ่ะเดี๋ยวไปรอลงเรืออ่ะถ่ายวิวประมาณนี้ก่อน อ๋อตอนนี้ จากเมื่อกี้แบบหมอกหนาๆตอนนี้แดดออกจ้าเลย อากาศเปลี่ยนเลยอะแต่ตอนนี้ลมแรงมาก โหทะเลสาบนี้น้ำสีฟ้าสดใสมากเลย Glaciar อยู่นี่ นี่ Glaciar เนี่ยฮะ เดี๋ยวเราน่าจะขึ้นเรือตรงนี้แหละท่าเรือน่าจะอยู่ตรงนี้ นี่ฮะ อ่ะเดี๋ยวเรา เรือมันออกบ่าย 2:30นะตอนนี้มันบ่าย
นั่นหรือเปล่าคะเรือ
2:07ละ อีกประมาณ10 นาที15 นาที นี่ไงเห็นแล้ว Glaciar Glaciar สวยมาก วิวทะเลสาบ เดี๋ยวเราน่าลงเรือตรงนี้แหละนะเดี๋ยวรอสักแป๊บนึง รอให้ถึงเวลาก่อน เดี๋ยวถ่ายรูป Glaciar ตรงท่าเรือเล่นๆก่อนแล้วก็เดี๋ยวเสร็จ จากลงเรือเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปเดินตรงที่เป็นทางเดินแล้วก็ใกล้ตรงหน้า Glaciar ตรงนี้มันอยู่ห่างๆมาแล้ว เพราะว่า Glaciar มันชื่อ Glaciar Perito Moreno เนี่ย เปอร์เตริโตโมเรโน ชื่อนี้นะเพราะว่าใหญ่เป็นอันดับ2ของโลกเลย ดูดิใหญ่ไม่ใหญ่ดูกินพื้นที่อาณาบริเวณแบบ จากเนี่ยเข้าไปในภูเขานู่นอ่ะ ได้เวลาขึ้นเรือแล้วก็ตั๋วยื่นให้เขาเนี่ยซื้อตั๋วมาแล้วก็ ขึ้นเรือเลยเรือขนาดไม่ใหญ่นะ น่าจุได้ประมาณ 20-30 คนนี่แหละ ไปดูธารน้ำแข็งกัน ลงเรือฮะ ลมก็แรงหนาวมากหนาวเพราะลมเนี่ย ดูวิวเขา อย่างสวยอ่ะ ไปถ่ายให้ดูธารน้ำแข็งใกล้ๆกัน เรือเลย ดูลม แรงไม่แรง เดินนี่ก็จะปลิวละ ลมแรงมาก นี่น่าจะเป็นกัปตันเรา พาเราไปดู <laughs> กัปตันพาไปดู Glaciar ไป โอ้ดู วิวแบบพันล้านจริงๆ นี่ฮะ
Professional photographer
บนเรือเขาก็มี
who's gonna stay with you the setting, okay?
ไกด์ บรรยาย นะ
We take the picture, very
Square kilometers.
เรือ
This glacier, 250.
ไกด์ก็บรรยาย เรือก็พา มาใกล้ๆละ
All the glaciers, there are two areas. The accumulation area where the glacier ice is formed and the ablation area where the glacier loses ice.
ไกด์บรรยาย
This is the front of the glacier because are in contact of the water of
ข้างนอกหนาวมาก นะ นี่เรือก็พามาใกล้ๆ Glaciar ละ นี่ เป็น Glaciar ขนาดใหญ่อันดับ2ของโลกใช่ไหม นี่
ของโลก
เขาบอกว่า ยาวประมาณ5 กิโลนะ ถ้าจำไม่ผิดที่ฟังอยู่แวบๆแล้วความลึกเนี่ยไม่แน่ใจเท่าไหร่ฟังไม่ทัน แต่น่าจะลึกมากเป็นก้อนน้ำแข็งที่มีขนาดใหญ่มาก
แค่นี้เหรอ
อ่ะเนี่ยเรือเรา ก็พามาประมาณนี้แหละคงไม่ได้ใกล้ไปกว่านี้ตอนแรกนึกว่าจะใกล้ชิดขอบ
แบบจับนะ
เราก็แต่ก็น่าจะห่างประมาณ50 เมตรอ่ะเขาคงอาจจะกลัวอันตรายอะไรหรือเปล่านะเขาไม่ได้พาไปใกล้ขนาดนั้น นี่แต่เป็นธารน้ำแข็งขนาดใหญ่มาก ทุกคนบนเรือก็พยายามหามุม เพราะเรือมันแคบแล้วก็คนก็ค่อนข้างเยอะ ก็เลย
Oh, thank you, thank you so much. Thank you.
เนี่ย อ่ะก็ถ่ายรูปกันหนักใจเรือก็กำลังล่อง หาช่องที่ถ่ายไม่ติดคนยากมาก เพราะคนมันเยอะ อ่ะโอเค จะให้ดูรอบๆนะ เนี่ย รอบๆธารน้ำแข็ง นี่อันนี้เรืออาร์เจนตินา เนี่ย ยอดมาก คงได้ใกล้แค่นี้แหละนะคงไม่ได้ใกล้ไปกว่านี้ละ วิวสวย เนี่ย ให้มาดูท้ายเรือ ท้ายเรือ แต่ทิวเขารอบๆนี่สวยหมดเลยนะตอนนี้ เยี่ยมสวยมาก <laughs> ธารน้ำแข็งที่ใหญ่มากๆ โอเคฮะ เรือคงพาวนรอบๆตรงนี้แหละคงลมวนๆแล้วก็หาวิวถ่ายรูปเอา ประมาณนี้นะ โอเค ได้รูปสมใจละ เหมือนเรือเขาจะพาเราเข้าไปข้างในหรือเปล่านะเหมือนจะใกล้ขึ้นใกล้ขึ้น เนี่ยเรือลังล่องเขาพาเข้าไป แต่ตอนนี้ไอเย็นแบบเย็นมากอะหนาวมาก ไอเย็นกระทบหน้าเลยตอนนี้ วิวข้างหลัง Glaciar ก็สวยนะอันนี้วิวฝั่งตรงข้าม นี่ โอ้ภูเขานี่ก็สวยหมดอะ ดูน้ำทะเลเลยเอ้ยไม่ใช่น้ำทะเลเป็นน้ำทะเลสาบ ฟ้ามากเลย ฟ้าสดใสมาก เนี่ย ถ่ายไปเรื่อยๆนะสำหรับ Glaciar เรา เป็นประสบการณ์ที่ คือต้องเดินทางไกลมากๆ มาถึงอาร์เจนตินา อันนี้มาจากเอล คาราฟาเต้นะ เอลคาราฟาเต้แล้วก็ นั่งรถมาอีกประมาณ70กว่าโลนั่งรถประมาณชั่วโมงกว่าแล้วก็เข้าเขตอุทยานค่าเข้าอุทยาน 45,000 เปโซ แล้วก็ค่าล่องเรืออีก 6,000 เปโซเนี่ยเพื่อจะล่องเรือมาดูธารน้ำแข็ง ตรงนี้ โอเคอ่ะปล่อยภาพยาวๆไป เขาพามาใกล้นิดนึง
ใกล้อีก เขากลัวอันตรายแน่เลยผมว่า กลัวมันถล่มอ่ะ
แล้วสังเกตตรงนี้มันจะมียอดเขาด้วยไม่รู้จะชื่ออะไรนะแต่มันเหมือนวัตเตอร์ฮอลที่สวิตมาก <laughs> เรียกวัตเตอร์ฮอล เนี่ยมียอดเขาแบบสวยเลยอยู่ตรงกลาง Glaciar เนี่ยนะ เรือเขาก็แช่เราให้ถ่ายรูปอย่างหนำใจเลย หมุนซ้ายหมุนขวาไปแต่ไม่ใกล้ไปกว่านี้ละน่าจะวนๆเพราะว่าอาจจะด้วยความอันตรายนะภูเขาน้ำแข็งมันอาจจะถล่มได้ตลอด ก็อยู่ในระยะประมาณนี้แหละพอถ่ายรูปเห็นข้างใน เนี่ย ฝรั่ง เนี่ยแต่วิวรอบก็สวยนะในเลคนี้น้ำ สีฟ้า สวยมากเลย ธารน้ำแข็งตัดกับยอดเขาไม่รู้ชื่ออะไร แต่เหมือนที่สวิตอะ ยอดเขาเนี่ย เรียกวัตฮอก็ได้ <laughs> นี่ฮะ จับภาพยาวๆไป
มือถือตกน้ำ
เรือเรา เรือก็พามาส่งที่ฝั่งที่เดิม ถ่ายรูปเป็นฉ่ำเลย สวยทั้งนั้นนี่กัปตันเราฮะ <laughs> ไป กลับ เดี๋ยวเราจะไปเดินตรงทางเดินมันจะเป็นอีกวิวนึง วิวธารน้ำแข็งแหละแต่เป็นวิวบนฝั่ง เดี๋ยวไปทางนู้นน่าจะต้องขึ้นรถไปอ่ะเดินมันไกลอยู่ อันนี้วิว แดดแบบจ้าๆเลยตอนนี้ วิวสวย นี่ หลังจากลงเรือแล้วมันจะมีรถของน่าจะเป็นของอุทยานอะเพื่อไปจุดชมวิว เพื่อชมธารน้ำแข็งเหมือนกันแต่เป็นบนฝั่งอ่ะเดี๋ยวพาไปดู อ่ะรถก็พามาส่งตรงเนี้ยน่าจะเป็นจุดที่มีทางเดินไว้ลงชมธารน้ำแข็งเนี่ยตรงนี้จะมีร้านอาหารแล้วก็ร้านขายของที่ระลึกอยู่ รอบๆจะเป็นวิวเขาหมดเลยนะเขาแบบสวยมากมีลานจอดรถเอารถมาขับมาจอดได้ มีรถแบบเช่ารถ ทัวร์อะไรเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวเราจะลงไปดูธารน้ำแข็งแบบมุมมองจากบนฝั่ง ไปดูเมื่อกี้ไปดูบนเรือมาละ บนเรือแบบใกล้ๆเลยระดับสายตา มาดูบนฝั่งว่าบนฝั่งมันจะอยู่ข้างบนข้างบนเราจะเห็นอีกวิวนึง เดี๋ยวกำลังเดินไปนะ ไปดูกัน ที่นี่เขียนป้ายชัดนะว่าห้ามใช้โดรน ห้ามใช้โดรน เนี่ยร้าน เดินมาก็จะเจอร้านขายของที่ระลึก ไปเราเดินไปดูกัน อ่ะวิวแรกเลยที่เราเจอแบบนี้แหละ
เชี่ย
นี่โอ้โห มันอลังการสุดๆแต่มันมีทางเดินลงไปข้างล่างอีกนะเดี๋ยวเราน่าจะเป็นจุดๆไปเดี๋ยวดูทีละจุดไปก่อน นี่โอ้โหแค่วิวนี้ก็ น่าจะเป็นวิวที่สูงที่สุดที่ได้เห็นนะเพราะลงไปมันน่าจะลงต่ำลงไปเรื่อยๆแหละ
วิวหมื่นล้าน
นี่อันนี้วิวจากข้างบนตลิ่ง
ซูมซูม
อ่ะลงมามันจะมีทางเดินแบบนี้ เนี่ย ทางเดินให้เลาะไปดูธารน้ำแข็ง นี่ เนี่ยธารน้ำแข็งเราโหมันใหญ่โตมโหฬาร มันมีทางเดินแล้วก็ มีจุดให้ชมได้หลายจุดนะ นี่ตรงนี้น่าจะสิ้นสุดแค่ตรงนี้แล้วก็มีทางลงไปอีกข้างล่าง เนี่ย
พี่ลงไปข้างล่าง
อ่ะเดี๋ยวเราลองลงไปข้างล่างดู เพราะถ้าจะเดินครบนี่น่าใช้เวลา2 ชั่วโมงนี่จะครบไหมเนี่ย <laughs> เรามีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงก็อาจจะดูสักจุด2 จุดพอละ เพราะเมื่อกี้ไปล่องเรือมา นี่
โอ้
เนี่ย
ดูดิ
โอ้โหธารน้ำแข็งมันใหญ่มาก
ฉันมีลงไปข้างล่างอีก
โอ้โห มันมีหลายทางนะถ้าเดินครบนี่จะใช้น่าจะ2 ชั่วโมงได้ อ่ะถ่ายเก็บไว้ อ่ะนี่เราก็เดินลงมาเรื่อยๆมีทางลงไปข้างล่างเรื่อยๆนะโอ้โหแล้วเห็นวิวนี้
เอาตรงนี้เอาตรงนี้รูปนึงเอาตรงนี้รูปก่อนรูปนึง
โอเค โอ้มาเห็นมุมมองนี้มันใหญ่จริงๆใหญ่มาก ดูในรูปไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้มาเห็นของจริงโอ้โหใหญ่แบบ น้ำแข็งมหาศาลเลยอะ ดูดิ สุดยอดอะ โห ใหญ่มาก มันเป็นทางลงไปเรื่อยๆเราก็เลาะๆไปเนี่ย อ่ะเราก็เดินเลาะไปเรื่อยๆมันจะมีทางให้ดูเหมือนน่าจะมีทางลงไปยันข้างล่างเลยนะคิดว่าแต่เราจะ ดู ไปทางจุดนู้นก่อนแล้วกัน นี่โหแล้ววิวก็ คือสวยอะ บอกไม่ถูกเลย ดู วิวเขาก็สวยธารน้ำแข็งก็สวย อากาศก็หนาวเย็นสบายมาก แต่ลมมันพัดแรงค่อนข้างจะหนาวทำให้หนาวมาก เราได้ดูทั้งสองแบบเลยนะทั้งล่องเรือ ล่องไปแล้วเมื่อกี้แล้วก็มาบนฝั่ง บนฝั่งก็มีหลายมุมมองต้องเดินดูเอา มีหลายจุด เนี่ย โอ้ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งมีธงชาติอาร์เจนตินาแล้วก็ มีที่นั่งพักคอยให้พักดู วิว เนี่ยมันจะมีชื่อ มีบอกนะถ้ามีเวลาจะอ่านได้ว่ามันอยู่ตรงไหนความยาวความสูงเท่าไหร่อะไรเงี้ยมีบอกหมดเลย เนี่ยอันนี้ธงชาติอาร์เจนตินาแล้วก็ที่พัก แล้วดูมุมนี้โอ้โห มุมนี้เหมือนเราเห็นได้แบบครอบคลุมหมดเลย
มีข้างล่างอีกอ่ะ
แต่ถ้าเรามีเวลาเราลงไปข้างล่างได้อีกนะมีทางเดินข้างล่างอีกน่าจะเห็นใกล้กว่านั้นอีกถ้าข้างล่างอ่ะ โหแค่นี้ก็สุดยอดแล้ว นั้นเรือถ้าไปล่องเรือมันอยู่ตรงนี้ นี่ เราก็ลงบันไดมา ใกล้ธารน้ำแข็งเพิ่มขึ้นนะ นี่มันมีทางลงไปเรื่อยๆเลยแล้ววิวนั้นน่าจะได้เห็นชัด ใกล้น่าจะใกล้ขอบเลยแหละนะเห็นคนยืนอยู่ตรงนั้น ใกล้ธารน้ำแข็งตรงนี้ นะเดี๋ยวลงไปดู เรามาชิดขอบลงมาข้างล่างก็โอ้โหตรงนี้เห็นแบบ รู้สึกว่าใกล้ชิดเลยอะ เนี่ยอันนี้คือฝั่งนะฝั่งที่เราอยู่ นี่ อันนี้ก็มี อันนี้ชื่อนะ Glaciar Perito Moreno เนี่ยในชื่อเนี่ยชื่อเนี่ย น้ำแข็งเราแล้วเขาจะบอกขนาดบอกอะไรอยู่ตรงเนี้ย ให้ดูวิวดีกว่า ยอดมาก มันจะเป็นอย่างนี้นะเนี่ยวนๆไปเงี้ย น้ำแข็งมันละลายไปเยอะแล้วแหละแสดงว่าสมัยก่อนนะมันต้องใหญ่กว่านี้มากมันก็ค่อยๆละลายตามภาวะโลกร้อนนะตามที่เป็นข่าวกัน ยืนอยู่ก็จะได้ยินเสียงแบบเสียงคล้ายฟ้าผ่านะจริงๆมันน่าจะเป็นเสียง ของน้ำแข็งถล่มอ่ะ ยืนอยู่ได้ยินเสียง 2-3 ครั้งละ ดังมากคล้ายๆฟ้าผ่าเลย น่าจะแบบน้ำแข็งแตกน้ำแข็งถล่มอะไรเงี้ย วิว มีทางเดินที่เรามา ใช่ อันนี้ก็เป็นทางเดินไปนะแล้วก็ โห เรารอบไปด้วยภูเขาแบบสวยมาก อันนี้ก็เป็นธารน้ำแข็งที่มันถล่มลงมานะมันก็กำลังละลายนะ มันน่าจะละลายไปเยอะแล้วเนี่ยมันถล่มมา ถึงเนี่ยนะ ก้อนใหญ่ก็อยู่ตรงเนี้ยตรงกลางเนี่ยที่ไปถ่ายรูปกันเนี่ย อ่ะขอถ่ายรูปกับตัวเองกับธารน้ำแข็งหน่อยนะ นี่ เมื่อกี้เห็น มันถล่มด้วยต่อหน้าเลยแต่ถ่ายไม่ทันถล่มลงไปเลยเสียงดังเหมือนฟ้าผ่า สวยงาม แต่กับยอดเขานะ ว้าว โอเคเดี๋ยวสักพักก็เดี๋ยวจะต้องไปขึ้นรถกลับแหละเพราะว่าเขานัดไป 5 โมงเย็นตอนนี้ประมาณ4 โมง 4 โมงครึ่งละ
รอที่ข้างบนนะคะพี่
นะ โอเคคงได้วิวประมาณนี้แหละนะแต่ถ้ามีเวลาเยอะกว่านี้มันจะมีทางเดินไปอีกนะ ไปเรื่อยๆเลย แต่เราก็แค่นี้ก็โอเคเห็นวิวแบบสุดยอดละ เนี่ยวิวแบบธารน้ำแข็งยิ่งใหญ่นะ เราก็กลับขึ้นมานะเมื่อกี้ลงไปอยู่ข้างล่างกลับขึ้นมาเดี๋ยวจะนั่งรถกลับละ เดี๋ยวแชร์วิวให้ดู โอ้วิวสวย สวยมาก พอนัดรถไว้กลับโรงแรม5 โมงเย็นไงตอนนี้4 โมงครึ่งเราต้องรีบหน่อย เขาต้องนั่งไปจุดนัดพบไง แต่มันไม่ไกลนะโลกว่าเองจุดตรงจุดนัดพบที่เราลงเรือ ดู ธารน้ำแข็งฮะ นี่ ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวจุดหนึ่ง นี่ไป เดี๋ยวเราไปละ โหมีทางเดินรอบเลยนะ ถ้าเดินเดินก็อาจจะ เหนื่อยนะเมื่อกี้ผมเดินขึ้นมาก็เหนื่อยแล้วนะ ไป เรากลับมาที่เอลคาราตาเฟ่นะเรามาถ่ายรูป มันจะมีรูปป้ายเนี่ยอยู่ตรงริมบึงเนี่ย นี่ ตรงนี้มันเป็นอ่าวอะไรไม่รู้เป็นทะเลสาบอะข้างในนี้เป็นเมืองเอลคาราตาเฟ่ กลับมาจากดูธารน้ำแข็งแล้วก็ มาถ่ายก่อนเดี๋ยวขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก่อน ตรงนี้ก็มีฝรั่งเขาก็มาถ่ายรูปกันนะนักท่องเที่ยวก็มีมาถ่ายรูปกันเหมือนกัน นี่แต่ตอนนี้ลมมันแรงมากเลยมันหนาวเดี๋ยวถ่ายเสร็จรีบไปละ รีบไปเดี๋ยวเดินไปที่ ดาวทาว
กูไม่ต้องมาก็ได้ พี่เดี๋ยวพวกหนูไปรอที่ดาวทานนะไม่ไหวแล้ว
ไป นี่ตรงนี้ก็เป็นบึงนะมีเป็ดมีอะไรแบบ พอสมควรแต่มันหนาวว่าอยู่ตรงนี้ได้ไม่นานแล้วเดี๋ยวต้องขอไปก่อนละเดี๋ยวไป downtown ซื้อของช้อปปิ้ง หลังจากถ่ายรูปป้าย เอลคาราฟาเต้นะก็มาเดินเล่นย่าน downtown เขามีร้านขายของเต็มเลย นี่ เดินเพลินมากมีร้านอาหารร้านขายของทั่วๆไปเยอะมากมินิมาร์ทเป็นย่านเดินแหละย่านช้อปปิ้งเลย เนี่ย ก็เดินเล่นเพลินๆได้ยาวๆเลยนะ ประมาณทัก2 โลเนี่ยน่าจะเป็นร้านรวงเต็มเลย เราก็เข้าร้านนู้นออกร้านนี้ดูอะไรมีสินค้าเยอะเลย
นั่น
เนี่ยเยอะมาก ขายทัวร์ก็ถ้าจะซื้อทัวร์ก็แถวนี้แหละศูนย์รวมทัวร์เลย มาเลือกดูได้ ของที่ระลึกอะไรเงี้ยเนี่ยเราก็เข้าออกออกอยู่เลย เนี่ย นี่อันนี้ร้านน่าจะเป็นร้านขายของที่ระลึก
อยากรู้ว่าร้านนี้ขายอะไร
เนี่ย
ทำไมน้องน้องเฝ้าอยู่อย่างเงี้ยเฝ้าอะไรอ่ะ
เอ๊ะเราทำไมน้องหมาทำไมมาขวางประตู มีอะไรหรือเปล่าเราก็งง
พี่จะเฝ้ายังไงอ่ะ
ในนี้ก็มีของที่ระลึกนะ
อันนี้อะไรอันนี้ส โตนเฮนจ์
ร้านขายของเยอะมาก โอ้ยร้านนี้ร้านใหญ่เข้าเลย เข้าเลย เนี่ยแบบศูนย์รวมของที่ระลึกนักท่องเที่ยวเลย ใหญ่มากร้านนี้ ถ้าจะเดินนี่อีกไกลเลยนะแบบเส้นนี้แบบ ช็อปเพลินเลยล่ะ ลองเข้าไปดูร้านนี้หน่อย เนี่ย หลังจากเดินกันเหนื่อยๆเนาะก็มาเข้าร้านสเต็ก ร้านแบบเดินไม่ได้เจาะจงนะเจอร้านนี้ฮะก็สั่งหมูสั่งเนื้อสั่งไก่สั่งสลัดมาเนี่ยน่ากินมากเลย แล้วร้านคนเต็มเลยนะร้านนี้น่าจะ อร่อยแน่เลย
แบบว่าไม่มีน้ำเลยเหรอหรือเขากิน
อ่ะเดี๋ยวกินข้าวก่อนมื้อเย็นเนาะที่ el calafate เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปซานดิเอโกประเทศชิลีละย้ายประเทศละ อ่ะกินอิ่มหนำสำราญหน่อยวันนี้ อ่ะโอเคครับวันนี้เป็นวันเดินทางอีกแล้วนะเมื่อวานไปดูธารน้ำแข็งมาเรียบร้อยแล้วที่เอลคาราฟาเต้วันนี้ก็จบทริปที่นี่แหละเดินปาตาโกเนีย el chalten เอลคาราฟาเต้ ไปชมธารน้ำแข็งล่องเรือนะจบทริปเดี๋ยวไปดูคลิปหน้าต่อเลยคลิปนี้ก็เท่านี้คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะไปซานดิเอโกเดี๋ยวจะบินด้วยสายการบินเนี่ย Aerolíneas Argentinas ไปแต่ไม่ได้บินตรงนะเพราะว่ามันซานดิเอโกมันเป็นประเทศชิลี ตอนนี้เราอยู่ประเทศอาร์เจนตินาบินต้องบินจากเนี่ยเอลคาราฟาเต้เนี่ยไปที่บัวโนสไอเรสก่อนบัวโนสไอเรสไปต่อเครื่องน่าจะสัก2 ชั่วโมงแล้วก็บินไปซานดิเอโกวันนี้น่าจะไปถึงดึกเลยน่าจะประมาณ 3-4 ทุ่มน่าจะไปถึงซานดิเอโกคงไม่มีอะไรก็ไปพักเดี๋ยวก็ไป city tour สักวันนึงอ่ะเดี๋ยวผมไว้ไปคลิปหน้าแล้วกัน city tour ก็ถ่ายไปเรื่อยกันนะคลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วกัน อ่ะคลิปหน้าก็ซานดิเอโกที่ประเทศชิลีโอเค